ผมก็หมั่นไส้คนของพรรคเพื่อไทยนะบอกตรงๆคนของพรรคเพื่อไทยออกไปกระแทกมวลชนคนรวมพลังแผ่นดิน
ทำไม
เขาบอกว่า จำไม่ได้เหรอ รัฐประหารทั้งสองครั้ง ไอ้สองครั้งหลังนี่แหละ มันทำให้ประเทศบอบช้ำขนาดไหนมันแก้ปัญหาประเทศได้หรือเปล่าจำไม่ได้เหรอ มันซ้ำเติมประเทศเสียด้วยซ้ำไป วินาศสันตโลมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ความบอบช้ำของประเทศทุกวันนี้มันเป็นผลจากการสะสมตั้งแต่ปีสี่เก้าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดอะไรประมาณนั้นแต่ขณะเดียวกันนะประธานโทษผมก็อยากผมก็หมั่นไส้ผมก็อยากจะย้อนถามคนเพื่อไทยเหมือนกัน
เออว่า
คนรอบตัวคุณทักษิณเนี่ย
ว่า
คนข้างๆบ้านจันทร์ส่องหล้าได้แหละ
อืม
ด้วยความเคารพ ขณะที่คุณไปกระแทกมวลชนคนรวมพลังแผ่นดินจำได้ไหม ผมก็อยากจะกระแทกพวกคุณเหมือนกันและพวกคุณจำได้ปะ ว่าใครสร้างเงื่อนไขให้นำไปสู่การรัฐประหาร
อ่า
ถูกไหม
อืม
คุณบอกว่ามวลชนที่ลงถนนสร้างเงื่อนไข
ถามตรงๆเลย
ลง มวลชนที่ลงถนนเนี่ยกวักมือเรียกรถถัง
มือเรียก และอะไรเป็นเหตุให้มวลชนลงถนน
ขณะเดียวกันขณะเดียวกันผมก็ยัง ก็อยากจะกระแทกกลับไปที่คนเพื่อไทยเหมือนกัน
และอะไรทำให้มวลชนลงถนนใช่ไหม
พวกคุณจำไม่ได้เหรอไอ้ทั้งสองครั้งหลังเนี่ย
มันเพราะอะไร
ใครสร้างเงื่อนไขให้คนลงถนน
สุดซอย
และใคร ทำให้เกิดบริบทที่เป็นความชอบธรรมในการที่ทหารเข้ารัฐประหาร
ออกมาอย่างชอบธรรมอืม
จำได้ไหมสมัยนายกปู
สุดซอย
ไอ้เรื่องโกงกินไอ้โครงการรับจำนำข้าวมันสังคมมันก็ช้ำใจพอพอสมควรแล้ว
ลักหลัก
แต่ฟังซะสุดท้ายมันมาจากเรื่องอะไรจำได้ไหม
ลักหลัก
ลักหลัก
ตีสอง
ร่างพรบนิรโทษสุดซอย
สุดซอย
จำได้ไหมมันหยามน้ำใจสังคมเกินไปมันย่ามใจมันย่ามใจเกินไป
นั่นแหละทำให้คนออกมา
มันลำพองเกินไป
คนเลยออกมา
คิด อ้างคำเดียว อ้างคำเดียวประชาธิปไตย มันเป็นเรื่องเสียงข้างมากในสภา
อืมนี่ไงเสียงข้างมากเจอ
คนสามารถรีโมทเสียงข้างมากในสภาคุณก็ถือว่าคุณเป็นตัวประชาธิปไตยคุณสามารถทำได้ทุกอย่างในประเทศนี้
อันนั้นก็ไม่เถียง
เมื่อคุณแต่บางอย่างที่คุณตัดสินใจทำด้วยความย่ามใจคุณคิดคุณคิดว่าคุณคุณคือความถูกต้อง
แต่ เจอประชาชนสั่งสอนซะ
ก็ถูกประชาชนสั่งสอน โอเค คุณอาจจะประณามกปปส กวักมือเรียกรถถัง
อืม อืม
แล้วใครสร้างเงื่อนไขให้สามารถรวมคนระดมคนลงท้องถนนได้เป็นแสนล่ะ
มาจากทุกทิศทุกทางเลยเนาะ
ได้เป็นแสนล่ะ คุณจำได้ไหม
ต้นเหตุคืออะไรเออ
ย้อนกลับไปปีสี่เก้า คุณเคยถอดบทเรียนกันไหม คุณเคย คุณเคยฉี่รดหัวใจประชาชนฉี่รดหัวใจสังคมอย่างไร พวกคุณทำอะไรกันไว้ จำได้ไหมอิจฉาแล้วสิคำเดียวสั้นๆเลย สังคมเขาถามว่า คุณขายหุ้นชินคอร์ปคุณได้ตั้งเจ็ดแปดหมื่นล้านเสียภาษีสักบาทนี่มันจะเป็นไรไป คุณก็อ้างว่าคุณมาโดยกติกามาโดยถูกต้อง คุณ คุณขายผ่านกระบวนการตลาดหุ้นมีข้อยกเว้นไม่ต้องเสียภาษี ดังนั้นทำไมคุณจะต้องเสียภาษี
อืม
แต่สังคมเขาก็จับได้ไล่ทันไอ้หุ้นชินคอร์ปคุณคุณไปซุกไว้ที่เมืองนอก ถึงเวลาก็โอนมาให้ลูกหลานและให้ลูกหลาน จัดฉากขายผ่านกระบวนการตลาดหุ้น แล้วก็ใช้กระบวนการตลาดตลาดหุ้นฟอก เงินที่ได้จากหุ้นที่คุณไปซุกไว้ที่เมืองนอก แล้วก็อาศัยข้อยกเว้นของตลาดหุ้นไม่เสียภาษีแต่คุณได้ไป เจ็ดแปดหมื่นล้านไม่ใช่ว่าสังคมไม่รู้นะ แต่สังคม ก็มีความรู้สึกว่าไอ้ห่ากู ถ้าเงินเดือนกูตั้งแต่สองหมื่นขึ้นไปนะ กูถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายและดีไม่ออกด้วย
อืม
เออ แล้ว ไอ้อย่างเนี้ย และพอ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 สังคมถามหนักๆจี้หนักๆเข้า ผมจำภาพนั้นได้แม่นเลย เออเอียงคอแล้วก็มองนักข่าวด้วยหางตา แล้วก็หลุด วาทกรรมอันยิ่งใหญ่ไพศาลที่และสร้างแรงสะเทือนทั้งแผ่นดินก็คือ อิจฉาละสิ ผมขายได้เจ็ดแปดหมื่นล้านไม่ต้องเสียภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอิจฉาละสิ เท่านั้นเองไฟลุกพรึบทั้งแผ่นดินนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ม็อบพันธมิตรที่มันตายไปแล้ว
ฟื้นคืนชีพอย่างมีปาฏิหาริย์
กลับฟื้นคืนมาทันที จำได้ไหมปฏิบัติการเยี่ยวรถหัวใจสังคมคุณคุณยังจำได้ไหมว่าคุณสร้างเงื่อนไขและประหาร สร้างเงื่อนไขให้ผู้คนลงถนนได้เป็นหมื่นเป็นแสนและก็นำไปสู่การรัฐประหาร กลับมาอีกที สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณทำไม่ได้อย่างไรลักหลับ คุณกล้านะนิรโทษสุดซอยทุกคนก็อ่านออก เพื่อผลประโยชน์เฉพาะตัวจะล้างมลทินโอเคคุณมีสิทธิ์พูดได้ ว่าคุณ ถูกดำเนินคดีโดยไม่เป็นธรรม ถูกคณะรัฐประหารกลั่นแกล้งคุณก็มีสิทธิ์พูด แต่แหม เมื่อคุณกลับมามีอำนาจรัฐอีกครั้งหนึ่ง ทำอะไรให้มันพ้นพ้นตัวสักนิดหนึ่งไม่ได้เหรอ คุณก็เลือกที่จะใช้เสียงข้างมากในสภา แล้วกระทำแบบลักหลับด้วยนะ ออกกฎหมายนิรโทษฉบับสุดซอยเพื่อให้มีผลรวมถึงไอ้คดีความส่วนตัวคุณด้วย มันต้องคิดนะพอมาครั้งนี้ก็เช่นกัน ว่าว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยชุดปัจจุบัน ผิดพลาดด้วยเรื่องอะไร มันมีอยู่การมันมีอยู่ที่มุมมองอย่างเดียวนะว่า เออ ไม่รู้สิ เลิกเถียงกันเถอะว่านายกอิงเนี่ยไปไปเสียท่าจิ้งจอกเฒ่าที่ชื่อฮุนเซนน่ะ เออมันเป็นความผิดหรือไม่ แม้ไม่เป็นความผิดแต่มันก็พลาด
อืม
มีเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศเป็นเดิมพันด้วย
ใช่
มีเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศเป็นเดิมพันด้วยแม้เป็นเรื่องที่พลาดไปเสียรู้ไปพลาดท่าเขา
ต้นทุนสูงมาก
แต่แม้กันนั้นในทางการเมืองด้วยความเป็นประเทศเนี่ยคุณก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ ขอโทษคำเดียวพอไหม ขอโทษด้วยภาษากายอย่างไร
นั่นแหละสำคัญกว่านี่ก็
ถ้าขอโทษแล้วสังคมไม่รู้สึกว่าคุณขอโทษจากหัวใจที่จริงๆสังคมเขาก็ไม่ยอม
มันก็ยากนะ ใช่
เขาก็เรียกร้องให้คุณต้องรับผิดชอบทางการเมือง
อืม
ความความรับผิดชอบทางการเมืองขั้นสูงสุดก็คือลาออก
ลาออกซะ
หรือว่ายุบสภา
อืม
ถูกไหม
ตอนนี้ก็มีกระแสกดดันมาทางท่านนายกเหมือนกันนะต้องยอมรับความจริง หนักอะโจทย์ยาก
โจทย์มันยากมากเลย
โจทย์ยากมากในสถานการณ์ณปัจจุบันในสถานการณ์ที่
โจทย์มันยากมากเลย
ทั้งศึกนอกศึกในนะพูดตรงๆ ในระหว่างประเทศเราก็มีภารกิจที่จะต้องรับมือกับสถานการณ์ในขณะศึกในเราก็โอ้โหสาหัสสากันทั้งในพรรคทั้งนอกพรรคทั้งข้างพรรคอย่างเงี้ยโอ้โห มารุมมาตุ้มเลย